ไม่ต้องล็อกเดี๋ยว
มามีทุเรียน ไปเหมามาสี่ลูกเนี่ยกลับจากขายของ นี่กรอบนอกนุ่มในจ้า อยากวันนี้อยากวันนี้อยาก วันนี้ขายของเหนื่อยมาก คนเยอะมาก
แม่ก็อาบน้ำเลย ต้องมาทำอะไร
มา สี่ลูกเลยอะเมามาก ดีไหม ทำมาอย่างนี้ นี่
นี่
มา
น่ากินมาก
วันนี้วันนี้อยากเหนื่อยมากวันนี้เหนื่อยมากขายของเหนื่อยมาก ไม่มีเวลาพักเลย ดูลูกนี้ก่อน น้องอ้อยจะกินเยอะแล้วลูก มามา อยากกินไม่ต้องกลัว ลูกนี้น่าจะกรอบนอกนุ่มใน
อ้วนอยู่ไม่ได้แม่
มา บัดมางี้มาข้างแม่
แล้ว
แมว
มาเอา นี่
แอบมองดูสักที
กล่องอยู่ไหน
นี่ครับ
แซ่บแซ่บอีหลี
หมอโทรศัพท์อยู่นะ
กรอบนอกนุ่มใน
ไม่รู้ว่ะ
แต่ไม่รู้ว่านี้จะอร่อยป่ะ อร่อย
เฮ้ยยังไม่เสร็จแบบ
อืมเขาจะ เที่ยงคืน พอดี
อืม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีมันโกหกเรา แซ่บมากเลยตอนนี้
อ้าวแล้วลูกนึงไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ในท้องครับ ลูกลูกที่สองครับ มามามาแซ่บแซ่บ
โอ้ย
อันนี้นะอันนี้เล็กหน่อยอันนี้เขาแถมมาน่าจะดี
ลูก
กินดิลูก
ไม่เอา
นุ่นกินของเรา
ใช่ลูกมันเขาไม่เคย
โอ้ ยแม่มันอันเดียวพอ
กินเฉยโชว์เฉยสี่ลูกกันนะแม่
เออกินหมดนี่เนี่ย
ไม่เหลืออีกสองลูกอ่ะกินนี่หมดเลยเหรอสี่สี่ลูก
หมด เลี้ยงหายอยากเนี่ย
ออสเออออสเรียกไง ไม่มีอะไรกับแก้มบอกวะ
ฮะ
มีอะไรกินกับแก้มไหม
เมื่อเช้านี่ทำกับข้าวมาขาย มีดบาด เลือดอาบเลย เมื่อเช้าจำแจ่วปลาทู กับลาบปลาดุก
นี่ไง
ไม่ถึงชั่วโมงแป๊บเดียวขายของ
แก้ แม่มีแล้ว แม่ เขาทำไมหรอ เบียร์ในตู้สปายตู้มีเหรอ
วันนี้ไม่กินเบียร์
กินไปสองวันแล้ว
หยุด
เก่งกว่าไม่กินเบียร์ เออ
ก็จะกินทุเรียนไงไปกินเบียร์ กินทุเรียนอร่อยกว่า
มันไม่กินเบียร์สองวันเลยไหม
วันนี้อยากกินทุเรียน
เก่งนะมันกินเบียร์สองวัน
ยายแมวแซ่บบอที่ฝากไว้ให้น่ะ แซ่บบอแซ่บบอ แค่นี้ก่อนเด้อแบตหมดแค่นี้ก่อนเด้อ